สวัสดีครับ นักรบเมืองเซไลเมืองเลยยูไนเต็ดกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงครับผู้อำนวยการสโมสรนะครับพี่เอกเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับก็ผ่านไป สามแมตช์ด้วยกันนะครับก็ท่านผู้จัดการทีมนะฮะแล้วก็ ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนทำหน้าที่กันอย่างหนักนะครับกับผลการแข่งขันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้สภาพของสนามเราเราได้ทำการปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะก็สิ่งที่ผมจะ ขาดไม่ได้เลยนะฮะทีมเราจะขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์นั่นเอง ผมต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ในการตลอดการเตรียมทีมที่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะฮะทีมเราก็ได้ผู้สนับสนุนมาค่อนข้างมากนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยขออนุญาตที่จะไล่ผู้สนับสนุนหน่อยนะฮะ
ครับผม
ไล่เรียงผู้สนับสนุนนิดนึงมองไปที่ด้านนี้นะครับเป็น main sponsor ของเรานะครับเป็น main และ co-sponsor เราก็คือยามาฮ่านะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะฮะ ไปที่รถรถยนต์เชฟโรเลตนะครับต้องถูกซีบิ๊กจิมนะฮะ เจ เอส Sport แล้วก็ North Fitness น้ำตาลมิตรผลแล้วก็โลโมหินส่วนผู้สนับสนุนรองลงไปนะฮะที่ทำให้มีแรงที่จะทำทีมต่อผมอาจไม่สามารถที่กล่าวได้นะครับแต่ว่าทุกท่านที่มาสนามเนี่ยก็อยากจะให้ช่วย มองนะฮะช่วยสังเกตว่ามีห้างร้านไหนบ้างก็หลายๆร้านที่เป็นคนที่รู้จักกันแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดเลยและก็ไม่อยู่ในจังหวัดเลยขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราก็จะมี พิธีกรนะครับคอยที่จะประกาศให้กับทุกท่านด้วยว่าท่านใดคือ co-sponsor และก็ main sponsor นี่คือการทำหน้าที่ครับครับผม ครับ
พี่พี่สังเกตดูสวยนะครับอยู่บนคอสวยมากเลยครับพี่
ครับ ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามากันทั้งหมดเนี่ยสี่ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกต้องขออนุญาตแนะนำก่อน
ครับ ครับ
คนนี้เป็นนักเตะเด่นใน สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ เขาชื่อศักดิ์สิทธิ์ยืนชีวิตนะฮะปรบมือหน่อยนะครับ นี่คือศักดิ์สิทธิ์ยืนชีวิตนะฮะเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าล้มบ่อยที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะแต่วันนี้บาดเจ็บนะครับไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้
ลบลบเก็บ
จับตาดูเขาให้ดีนะครับศักดิ์สิทธิ์ยืนชีวิตปีกความเร็วสูงนะฮะขอจับตาเบอร์อะไรอะศักดิ์สิทธิ์
ครับ ได้
เบอร์สามสิบเอ็ดครับ
อ่าหรือว่าน้องแมนนะฮะน้องแมนนะครับจับตาดูดีคนนี้มีมารยาทแล้วก็รักแฟนบอลทุกคนนะฮะขวัญเป็นจะเป็นขวัญใจคนใหม่ของเซไลสิบสองครับ
ครับผม
ครับมาที่ด้านขวาของผมฮะ
ครับผม
ด้านขวาของผมเนี่ยเขาก็เป็นนักฟุตบอลที่ต้องบอกว่าแค่แมตช์แรกก็เป็นขวัญใจของทีมเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นั่นก็คือบาบ้านะครับบาบ้าเนี่ยเป็นนักเตะที่มาจากประเทศ
กันนะครับ
กาน่านะครับเป็นกาน่า
ไทยชัดมาก
พูดไทยชัดนะฮะใครที่อยากจะมาขอถ่ายรูปมาเซลฟี่กับบาบ้าหรือว่าจะมา จะมาจีบบาบ้าก็เชิญเลยนะครับยังโสดอยู่
พูดเป็นภาษาไทยทักทายเป็นภาษาไทยได้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> ได้เลยนะครับก็บาบ้าเนี่ยใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นกองหลังที่ตอนนี้อยู่ในใจของพวกเราเซไลสิบสองไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมต้องบอกอย่างยิ่งว่าบาบ้าเป็นคนที่รักเมืองเลยมากๆนะฮะก็ก็ยินดียินดีที่บาบ้ามาอยู่ที่จังหวัดเลยครับยินดีครับ welcome ครับบาบ้า
เดี๋ยวจะพูดนะครับ
ส่วนคนนี้ครับเป็นคู่บารมีของของพี่ตุ๊กเขานะครับ
คนนี้ ผมอยากรู้จะว่าคนนี้เป็นอะไรครับ
เป็นคู่บารมีของท่านผู้จัดการทีมนะครับผู้จัดการสโมสร
หุ่นหุ่นเหมือนกันเลย
นะฮะก็คนนี้ก็คือโค้ชเปียกนะครับเป็นโค้ชที่ดูแลทีมหลายๆอย่างแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับก็ทำหน้าที่ทุกอย่างนะฮะทำหน้าที่ติฉินนินทาไปเรื่อยนะฮะ
จริงเหรอพี่จริงเหรอจริงเหรอ
ก็ คือหมายว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับให้กับทุกๆคนแล้วก็มาบอกต่อนะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการทำหน้าที่สโมสรฟุตบอลอาชีพ
และอยู่ในมือโค้ชเปียกเป็นอะไรเอ่ย
ครับผม
อ๋อครับสวยสวยครับสวย
นี่ฮะ โค้ชเปียกวันนี้พวกเราเป็นนายแบบทั้งหมดเลยนะทั้งโค้ชเปียกทั้งบาบ้าทั้งทั้งแมน
หล่อหล่อคนละแบบนะพี่
นะฮะ ต้องสังเกตว่านี่ก็คือ อ่า เป็นผ้าพันคอของสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ด ต้องบอกว่าเป็น Limited Edition เราผลิตมาเพียงแค่ สามร้อย เท่านั้น สามร้อย ผืนเท่านั้นแล้วก็หมดเท่านี้ก็จะเปลี่ยนแบบแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านลองมาดูกันว่าคุณสมบัติเป็นยังไงผมขออนุญาตที่จะบอกคุณสมบัติของ ผ้าพันคอผืนนี้นะฮะนี่ก็คือสองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็จะเป็น จะเขียนว่าเมืองเลยยูไนเต็ดอยู่ตรงกลางนะฮะเมืองเลยยูไนเต็ดตรงกลางแล้วก็มีโลโก้ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เหมาะสำหรับการเป็นอย่างยิ่งในการเชียร์นะฮะที่จะให้นักที่จะให้พวกเราเนี่ยยืนชูขึ้นมานะฮะก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยทีเดียวแมตช์อันนี้นะฮะเป็นสี สีของสโมสรก็คือสีน้ำเงินนะครับสีเขียวแล้วก็สีเทานะครับนี่ก็ส่วนแบบที่สองครับแบบที่สองที่โค้ชเปี๊ยกกำลังกางอยู่นะฮะ
ครับ
นี่แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็น เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราผลิตมาแค่หนึ่งร้อยผืนเท่านั้น
ร้อย
นะครับหนึ่งร้อยผืนเท่านั้นสีก็จะเป็นสีของสโมสรเหมือนกันสีเทาจะทำให้ดูมีความ นะ มีความหรูหรานะส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็คือสีกรมท่าเนี่ยซึ่งเป็นสีสโมสรเราเนี่ยจะบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของสโมสรรวมไปถึงโลโก้ที่เป็นนักรบเมืองเซไลสีเขียวตรงนี้นะครับสภาพของเนื้อผ้าเนี่ยต้องบอกว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าเป็นโรงงานที่ผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ สภาพเนื้อผ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราร้อนเนี่ยเราพันคอเข้ามาปุ๊บ จะมีความรู้สึกเย็นเข้ามาทันทีไม่เชื่อลองดูนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าวันไหนที่หนาว ถ้าพันเข้าไปเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาดังนั้นนี่คือ คุณภาพของเนื้อผ้าที่พวกเราตั้งใจทำกับโรงงานที่ผลิตให้กับสโมสรใหญ่ๆทั้งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยประเทศไทยก็มีหลากหลายสโมสรที่ใช้ยกตัวอย่างเช่นสโมสรเมืองทอง
ครับ
แล้วก็สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่คือโรงงานเดียวกันนะครับสวยนะฮะขอบคุณมากครับ
ราคาพี่เอกราคา
ต้องบอกราคาเนี่ยนะฮะเป็นราคาที่ทุกคนก็จับต้องได้
ทุกคนทุกคนฟังนะครับว่าราคาเท่าไหร่ทุกคนฟังนะครับ
นะต้องจับต้องได้ทุกคนแหละ
ถ่ายไหมถ่ายไหมผมถ่ายเพราะผมก็ไม่รู้ข้อมูลมาเลยถ่ายไหม
ครับครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าพี่พี่
โอ้ยไม่ถึงมั้งนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆ
ไม่ถึง ห้า สามร้อยสามร้อย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นสโมสรใหญ่เขาขายก็จะประมาณสักสามร้อยกว่าแต่แต่ว่าด้วยความที่ว่าพวกเราเป็นสโมสรน้องใหม่เนาะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ ต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับสินค้าของสโมสร
ครับ
นะฮะก็ราคาที่เราคิดเพียงแค่ราคา เลยราคาทุนมาไม่กี่บาทก็คือสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ส่วนคุณภาพก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าดีดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ครับสวย ครับ
นะฮะก็นี่ก็คืออีกสินค้าพรีเมียมอีกสินค้าหนึ่งของสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ดที่เซไลสิบสองต้องไม่พลาดและไม่เพียงแค่จะจะใช้ที่นี่เท่านั้นใช้ที่สนามก็ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ที่นี่อย่างเดียวสามารถพันไปที่ญี่ปุ่นก็ได้
ไปไหนได้หมด
ไปไหนได้หมดเลยเพราะว่าดีไซน์ น่าจะโดนใจหลายๆคน นะครับ ส่วนเสื้อไหมจะถามถึงเสื้อหรือเปล่า
อะไรนะเสื้อเสื้อผมก็จะถามอยู่พอดีเสื้อเสื้อเป็นไงบ้างครับพี่เอกกับเสื้อ
ฮะ ก็ต้องก็ต้องพวกเราในนามของสโมสรนะก็ต้องขอโทษแฟนบอล แฟนบอลเซไลสิบสองทุกทุกท่านว่าเสื้อเนี่ยอาจจะติดปัญหาเรื่องของการผลิตเล็กน้อยนะครับเนื่องจากพวกเราเนี่ยมีเวลาเตรียมทีมน้อยมากนะฮะผ้าที่สั่งเนี่ยเราสั่งค่อนข้างดีดังนั้นจึงต้องใช้เวลาในการทอนานพอสมควร เสื้อที่ได้มาเนี่ยก็คงอาจจะเลทไปถึงเดือน กลางเดือนมีนาถึงจะได้รับเสื้อนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนบอลสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ดทุกๆท่านว่าที่สั่งจองไปนะครับก็ท่านก็อาจจะสั่งจองไปก่อนแล้วก็ช่วงที่รับนั้นก็จะเป็นช่วงเดือนมีนาคมต้องกราบขออภัยครับ
ประมาณนั้นนะครับแต่ยังไงก็ต้องขอโทษสำหรับใครที่สั่งจองเสื้อไว้ไม่นานเกินรอเพื่อคุณภาพนะครับสำหรับนะแฟนบอลเดี๋ยวยังไงอดใจรอสักครู่นะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ